โอ้ยเป็นไงน้องโชคอ่ะอ่ะ มาอันนี้เออตัวนี้นะครับมีเพื่อนใหม่แล้วไอ้นี่ตัวที่เลี้ยงตั้งนานแล้วนะครับนี่ ชื่อนำโชคนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะเอานก นกลงรังมานะครับเพิ่งลงมาหมาดๆเลยครับได้หนึ่งวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาโชว์กันนะฮะอันนี้เป็นเพื่อนครับ เป็นเพื่อน นำโชคนี่นำโชคนำโชคนี่คุ้นอยู่แล้วไปไหนมาไหนก็นี่ นำโชคนะครับ เป็นเป็นตัวที่เชื่องมากเดี๋ยวจะเอานกที่เพิ่งลงรังมาให้เพื่อนๆดูกันนะครับ นี่นำโชคนำโชคมาไปลง มามานี่นี่นี่เดี๋ยวนกลงรังนะครับนี่นกนกลงรังมามามา มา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  มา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 แต่แต่ตัวนี้ยังเดินไม่ได้ดีนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง เลื่อนก่อนเลื่อนก่อน แป๊บนึง จะตามรุ่นพี่ไงแต่ตามไม่ได้มา มามามาให้กล้องเห็นหน่อยวะ มา อันนี้อันนี้อันนี้มามา มามานี่ เร็วสอนฝึก กินเนียนเนียนกินกินดีอยู่นะ กินดีครับ มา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  เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวจะเอา กะว่าจะลองฝึกนกลงรังครั้งแรกนะว่าเขาจะเชื่องไหมนะตัวนี้เป็นนกหงส์หยก โอ้ อังกฤษนะโอ้ไม่เหมือนกับนำโชคมานี่มานี่มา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 เดินมาเดินมาเดินมาเดินเดิน เดินมาหิวละหิวละต้องเดินมาต้องฝึกให้เดินนะตัวนี้มา เดินก่อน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 นี่นี่ เออ อืมเอา ให้กินก่อนมา แต่จะยากหน่อยนะเพราะว่า เขาเป็นนกลงรังเราไม่ได้เป็นลูกป้อนนะอันนี้เป็นนกลงรังเฉยเพราะว่าเพิ่งลงมาจากรังแต่ว่าเราจะฝึกนะครับ ว่าเขาจะเชื่องให้เราไหมนะ เดี๋ยวผมจะเอามาโชว์ มานี่มานี่เร็วนี่เร็วเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวจะเอาให้ชัดๆเลย อ่ะมา มาดูเพื่อนเนี่ยนี่มามามาดูมาดูรุ่นพี่นี่มาดูนำโชคเนี่ยนี่นำโชคหางขาดเลยนะแต่มาดูรุ่นพี่ก่อนนี่ นะ ตัวเนี้ยจะเชื่องมา ปึ๊บปึ๊บ จะเชื่องมากิน ตัวนี้จะเชื่องอยู่อืม กินตลอดเวลาเลย อืมแต่ตัวเนี้ยมา นะมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว ตัวนี้ตัวใหญ่มากนะครับตัวใหญ่แล้วสวยด้วย มันหนีมันหนีมานี่มานี่มานี่เร็ว นี่เป็นนกลงรังนะครับลงรังได้ประมาณสองวันแล้วนะครับสองวันแล้วนะครับ ก็จะฝึกนะครับแต่ว่าผมว่าน่าจะยากนะครับเพราะว่ามันไม่ได้เป็นนก ที่ว่าเป็นลูกป้อนมาก่อนนะครับนี่มามาแต่เราก็พยายามฝึกดูให้คุ้นชินกับมือเรานะว่าเขาจะเชื่องกับเราหรือเปล่าอันนี้ อันนี้แต่เขากัดนะ เขากลัว อันนี้ เขาไม่มาเขาไม่มาเราก็ไม่รู้จะฝึกยังไงแต่ว่าเราก็ต้องพยายาม ฝึก ให้เขามานี่เร็ว มาอันนี้ ลูกลูกมา มา มาเร็ว อืม อันนี้ เอากิน อ่ากินก่อนเดี๋ยวก็มาด้วยดิ นี่ นี่มา มา มา นี่เป็นอาหารนะครับอาหารเม็ด อันนี้ก็เป็นอาหารเม็ดนะครับสำหรับลูกนกนะครับกินดีมากเลยครับบำรุงขนแล้วก็ บำรุง หลายๆอย่างนะครับให้กับนกนะครับ บำรุงขนบำรุงโอ้โหหลายอย่างมาก แต่เราตอนนี้เราก็จะประหลอกให้ นก มาเข้ามือเรานะครับ มาลงมาลงมาให้ลงมาอย่างเดียว เพราะว่าเป็นนก อ่าเป็นนกลงรังนะครับค่อนข้างที่เชื่องยากอยู่แต่ว่าเราก็จะพยายามนะครับมาลงมา ลงมา มาลงมา อ่ะเราก็จะทำอย่างเงี้ย เร็ว ลงมาไม่ลงมาเราไม่กินนะ เร็วตัวใหญ่มากนะครับสวยมากเลย ตัวใหญ่มาก ขนฟูเลยอ่ะ อ่ะลงมาลงมา เร็ว เร็ว แต่กินอาหารเก่งมากแต่ก็ดีแล้วเพราะว่ามันจะได้อ้วนๆนี่ยังยังเดินไม่แข็งแรงเลยนะครับเพิ่งลงรังได้ประมาณสองวันแต่ก็กินฝึกให้กินอาหารเม็ดอยู่นะครับ แต่ว่าก็จะฝึก ความ คุ้นชินให้กับ คือแบบ ให้แบบไว้วางใจเรามากที่สุดนะครับว่าเราจะฝึก มีความเชื่องไหมครับไม่เหมือนกับนำโชคนะนำโชคมาไหนนำโชค นี่นี่อันนี้เราก็ฝึกให้กินกับมือนะครับ นี่ ฝึกให้กินกับมือ นี่นะครับ นี่อาหาร นี่เป็นนกลงรังนะครับก็เลยต้องฝึกให้มัน คุ้นชินกับมือเราก่อนนะครับแต่ปกติก็จะยากนิดนึง นี่แต่ตัวใหญ่กินเก่งมากเลย แบบนึง อ่ะ มีไหม ลงมาดิลงมาลงมา ลงมา ลงลงมาลงมา ลงมา ลงมาดิ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ มา มา กินกินกิน ฝึกกิน เร็ว เร็วมันกินเก่งมากนะครับกินกินเก่งมาก ตัวใหญ่สวยเดี๋ยวจะเอา มานี่มา มา ตอนนี้ยังเดินไม่แข็งแรงนะครับเดี๋ยว จะ โชว์ให้เพื่อนๆเห็นใกล้ๆนะครับมานี่ นี่มา มา มา ไม่เคยกินลูกป้อนนะนี่ไม่เคยกินกินอาหารเม็ดมา มา มาเร็ว ไม่เข้าใกล้เลย แต่จะกินอาหารเม็ดได้อยู่ นี่ มา มามานี่มานี่ มานี่เดินมาเดินมาเดินมา เดินมา เดินมาเดินมา ชื่อบุญมีนะครับบุญมี นี่เดินมานี่ เดินเดินมาเดินมาครั้งแรก เดินมาฝึกนะครับฝึกให้ขึ้นมือเรานะครับ ลองดูนะครับว่าเขาจะเชื่องไหมนะครับเออเอออ่ะมาเขายังเดินไม่แข็งแรงเลยนะครับตัว อ่ะมามา เดินไม่แข็งแรงเลย อ่ะอ๋อเจ็บมาเดินมา เดินมา เดินมาเดินมาเดินมาฝึกให้เดิน โอ้ย โอ้ย อ่ะเดินมาเดินมา ก้าวขามา โอ้ยอย่ากัดอย่ากัดอะไรที่มันขยิมได้มันก็ขยิมอ่ะมันก็นึกว่าเป็นอ๋อ เดินมา เดินมา เดินมาเออเออนี่นี่ ไม่กล้านะครับกลัวกลัวอยู่นะครับ เพราะว่าเขายังเดินไม่แข็งแรงเท่าไหร่มา มามา มา ยังเดินไม่แข็งแรงเท่าไหร่นี่ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่สีสวยนะครับเนี่ย ตัวใหญ่สีสวยมากแต่ก็จะพยายามฝึกมันนะครับ ฝึกมันนะ บุญ มามา เดินมาเดินมา เดินเร็ว เดิน เดิน อืมเดินอืม กิน นกลงรังนะครับครั้งแรกนะครับ แต่ว่าเขาไม่ชินกับมือเรานะครับแต่เขาก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่เขาก็กินเก่ง แต่เวลาป้อนกินน้ำก็เขาก็กินอยู่นะ นะ เราจะลองฝึกนะครับให้มันคุ้นมือเรานะครับ กินน้ำไหม อืม กินเก่งมากเลยนะครับกินเก่งมาก กินเก่งก็อ้วนเก่ง มามาน้ำโชคตัวนี้มาเดี๋ยว เก่งมากเลย แสงไม่ balance กัน อ่าเดี๋ยวเราเอานี่ปั๊บเอากินน้ำฝึกให้กินน้ำคุ้นมือเรามามา มา เวลาเราหยอดน้ำให้มันมันก็กินอยู่นะครับ แต่ว่าเวลาให้อาหารมันมันไม่เคยกินลูกป้อนเนาะ เพราะว่าพอให้กินลูกป้อนปั๊บไม่คุ้นเลย กินไหม ไม่กินแบบนี้ไม่กินแต่กินอยากกินอาหารเม็ดอย่างเดียว มา มาเร็ว มา อืมกินเป็นแล้วนะฮะกินน้ำเป็นอยู่ อืม แต่อาหารนี่มันชอบมากเพราะมันกินอาหารเป็น กินเก่ง แต่มันก็ไม่ชินกับมือเราอะเพราะว่าเราไม่ได้เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กเป็นไอ้ นกลงรังเฉยๆอืมกว่าจะเชื่องนี่ ก็ กินเก่งนะกินเก่งจนอ้วนเลยมานี่ ดูดูก่อนดูก่อน ก่อนลูก อืม กินเก่งมากเลย